กลับไป กลับไป กลับไป
เอก
กลับไป
เหยื่อผีตกไปวิ่งไป จะพาทุกท่านไปตกปลากินลมชมวิวแสนสวยและลึกลับ กับเหยื่อผี ตกไปวิ่งไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยไคร้อ่างเก็บน้ำห้วยไคร้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับชาวบ้านและเกษตรกรแถบนั้น ตัวอ่างตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ มีเส้นทางคดเคี้ยวไปตามแนวเขา ที่นี่เป็นที่รู้จักกันในหมู่นักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งและตกปลา มีเรื่องเล่ากันว่าก่อนที่จะเป็นอ่างเก็บน้ำพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ถูกย้ายออกไปตอนที่มีการสร้างอ่างเก็บน้ำเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตอนนั้นชาวบ้านบางส่วนบอกว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เสียงลึกลับที่ดังมาจากป่าลึก หรือเงาที่มองเห็นได้แวบๆในความมืด เรื่องเล่าเหล่านี้ก็เป็นแค่ตำนานแหละ ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผมมาที่นี่ก็เพราะอยากตกปลา อยากพักผ่อน อยากอยู่กับแนน แค่นั้น วันนี้อากาศดีมาก ฟ้าใส น้ำนิ่ง มีลมพัดเบาๆ ผมกับแนนกำลังเดินหาจุดกางเต็นท์ที่เหมาะๆ
นี่แน่ ตรงนี้ดีกว่าไหม ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดี
ตรงนั้นหรอ ตรงโน้นก็ดีนะ ริมน้ำเลย ตกปลาได้เลย
นี่แน่ ไม่เอาหรอก ดูสิ มันดูวังแวงไปหน่อย
คิดมากนะแนน มันก็แค่ต้นไม้ มันก็แค่น้ำ
ไม่รู้สิ มันรู้สึกแปลกๆ ดูสิ เหมือนมีคนมองอยู่เลย
ไม่มีหรอก ไม่มีใครเลย เรามาคนเดียว
เราใช้เวลาไม่นานก็กางเต็นท์เสร็จ ผมรีบเอาเบ็ดออกมาเตรียมพร้อม แนนก็จัดของในเต็นท์ พอทุกอย่างลงตัว ผมก็เริ่มเดินไปตามแนวชายป่าเพื่อหาทำเลตกปลาดีๆ แนนบอกว่าจะนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่เต็นท์ ผมเดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอชายแก่คนหนึ่ง นั่งตกปลาอยู่เงียบๆ เขาแต่งตัวเรียบง่าย ดูเป็นคนในพื้นที่ ผมเลยเดินเข้าไปทักทาย สวัสดีครับ ตกปลามานานหรือยังครับ
อ๋อ สักพักแล้วล่ะพ่อหนุ่ม
ได้เยอะไหมครับ
ก็พอได้ แต่ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดหรอก
ทำไมล่ะครับ ปกติที่นี่ปลาก็เยอะนี่ครับ
ไม่รู้สิ ช่วงนี้มันมีอะไรบางอย่างไม่ปกติ
ไม่ปกติหรอครับ อะไรเหรอครับ
ก็แค่รู้สึกนะ แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่ถึงอะไรหรอครับ
แถวนี้มันมีสิ่งเร้นลับอยู่ เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ ใครๆก็รู้ ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปเดินลึกเข้าไปโดยเฉพาะตอนกลางคืน
หลังจากคุยกับชายแก่ ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็แค่แป๊บเดียว ผมมันพวกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ผมเดินลึกเข้าไปในป่าอีกหน่อย เพื่อหาจุดที่เงียบสงบ เสียงนกร้องก็ค่อยๆเงียบลง มีแต่เสียงลมพัดใบไม้เบาๆ มันเงียบเกินไป เหมือนมีใครกดปุ่มปิดเสียงธรรมชาติ ผมหยุดเดิน นี่เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้ววะเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครมองจากข้างหลัง ผมหันไปมอง แต่ก็ไม่เจอใคร อาจจะแค่คิดไปเอง ผมเดินต่อไป ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกว่าป่ามันทึบขึ้น หนาแน่นขึ้น กลับไป กลับไป ผมหยุดเดินทันที เสียงนั้นมันแผ่วเบาแต่ชัดเจน มันไม่ได้มาจากข้างหน้า มันมาจากข้างหลัง ผมหันหลังกลับไปมองอีกครั้ง ใครนะ ไม่มีคำตอบ ผมรีบก้าวเท้าเดินกลับ ใจเต้นเร็วขึ้น ผมก้มมองนาฬิกา เกือบห้าโมงเย็นแล้ว
ผมกลับมาที่เต็นท์แนนนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ผมพยายามทำตัวปกติ ผมหยิบเบ็ดขึ้นมา ผมว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวแล้ว
นี่แน่ ไปไหนมา ไปนานเลย
อ๋อ ไปเดินหาทำเลตกปลาดีๆ แต่ก็ยังไม่เจอ
นี่แน่ รู้สึกแปลกๆไหม
แปลกอะไร ก็แค่ปลา
ไม่รู้สิ เหมือนมีเสียงเรียกชื่อเรา เบาๆ อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อาจจะหูแว่วไปเองก็ได้ รีบก่อไฟกันดีกว่า ขณะที่ผมกำลังก่อไฟ ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนเสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้ง มันมาจากข้างหลังเต็นท์ ผมหันไปมอง ไม่มีใคร
เสียงอะไรน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ลมพัดมั้ง แต่เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงลม มันเป็นเสียงก้าวเท้า มันดังขึ้นเรื่อยๆ
เรากินข้าวเสร็จ อากาศเริ่มเย็นลง ความมืดเข้ามาแทนที่ เรานั่งคุยกันข้างกองไฟ แนนเล่าเรื่องที่เธอได้ยินมาตอนกลางวัน
ตอนที่เธอไม่อยู่ มีเด็กคนหนึ่งเดินผ่านมา บอกว่าอย่ามานอนที่นี่เลย
เด็กที่ไหน
ไม่รู้ เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ของเขา แล้วก็หัวเราะ เสียงหัวเราะน่ากลัวมาก
คิดมากนะ อาจจะแค่เด็กซนๆ แต่ผมจำเรื่องที่ชายแก่เตือนได้ เขาบอกว่าอย่าเดินเข้าไปลึก อย่ามานอนกลางคืน ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี
เขาบอกว่าเมื่อก่อนที่นี่ไม่ใช่ป่า แต่เป็นหมู่บ้าน มีคนตายเยอะมาก ตอนสร้างอ่างเก็บน้ำ บางคนก็จมน้ำตาย บางคนก็ถูกทับตาย วิญญาณพวกเขาไม่ได้ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ที่นี่
แนน พอเถอะ อย่าเล่าเรื่องแบบนี้เลย
ก็เด็กคนนั้นเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าคนที่มาที่นี่ แล้วไม่เคารพสถานที่ จะต้องเจอดี เขาบอกว่าเขาจะมาเอาคืน
ผมพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย ชวนแนนเล่นกีตาร์ แต่ก็ไม่เป็นผล บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ แนนดูเหมือนจะกลัวมาก ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงเหมือนมีคนลากของหนักๆ มันมาจากทางริมน้ำ เสียงอะไรน่ะ
ไม่รู้
ผมลุกขึ้นยืน เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องไปหรอก เอก อย่าไป
ผมไม่ฟัง ผมเดินไปทางต้นเสียง ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปตามแนวป่า ผมเห็นรอยเท้า มันไม่ใช่รอยเท้าคน มันเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าเท้าคนหลายเท่า มันเป็นรอยเท้าที่แปลกประหลาดมาก มันลากยาวไปตามพื้นดินเป็นทางยาว นี่มันรอยอะไรวะเนี่ย ผมส่องไฟไปตามรอยนั้น มันนำไปสู่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นไม้ ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันคือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงเก่าๆตัวหนึ่ง มันดูน่าขนลุก มันวางอยู่บนพื้นดิน ในมือมันถือเบ็ดตกปลา
ผมรีบวิ่งกลับมาที่เต็นท์ใจเต้นแรง แนนเห็นสีหน้าผม ก็รู้ทันทีว่ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
เจออะไรนะเอก
ไม่ไม่มีอะไรหรอก เรากลับกันดีกว่า
ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น
เรากลับกันเถอะ ตอนนี้แหละ ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังกว่าเดิม และชัดเจนกว่าเดิม
อย่าเพิ่งกลับ ตกปลาให้ข้าก่อน
ผมหันไปมองต้นเสียง มันมาจากทางริมน้ำ ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม มันเป็นเงาคน แต่รูปร่างมันไม่เหมือนคนทั่วไป มันสูง ผอม และมันยืนนิ่งๆ มันไม่ได้ขยับ แต่มันเหมือนกำลังมองมาที่เรา
นั่นอะไรน่ะ
ไม่รู้ แต่เรารีบไปกันเถอะ ผมรีบวิ่งไปที่รถ แนนวิ่งตามมา เราขึ้นรถ ผมสตาร์ทเครื่อง แต่เครื่องไม่ติด ผมลองอีกครั้ง ไม่ติด อีกครั้งก็ไม่ติด ผมหันไปมองทางข้างนอก เงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นยังยืนอยู่ที่เดิม แล้วมันก็เริ่มขยับ มันขยับเข้ามาหาเรา ช้าๆ ช้าๆ เครื่องยนต์ไม่ยอมติด ผมพยายามแล้วพยายามอีก เหงื่อเริ่มไหล เงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นรายละเอียดของมัน มันเป็นเงาของเด็กผู้หญิง ผมยาว สวมชุดสีขาวเก่าๆ มันเดินช้าๆ แต่ทุกก้าวของมัน มันเหมือนกำลังลอยอยู่เหนือผืนดิน มันหยุดที่หน้าต่างรถ มันมองเข้ามา ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาว แล้วมันก็ยกมือขึ้น มันเคาะที่กระจกรถเบาๆ แล้วก็ชี้ไปที่เบ็ดตกปลาของผมที่วางอยู่ในเบาะหลัง เสียงของมัน มันแผ่วเบา เหมือนเสียงลม แต่มันดังอยู่ในหัวผม มันไม่ได้พูดออกมาจากปาก ผมรีบกดล็อกประตูรถ แล้วผมก็พยายามสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง ติดสิ ติดสิโว้ย เครื่องยนต์มันติด ผมรีบเหยียบคันเร่ง รถพุ่งออกไปทันที ผมขับรถออกไปจากบริเวณนั้น ขับเร็วๆจนถึงถนนใหญ่ ผมยังมองกระจกหลังตลอดเวลา ผมเห็นเงาของเด็กผู้หญิงยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองตามรถผมไปจนลับสายตา เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกินกว่าที่สมองผมจะประมวลผลได้ ความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์มันสั่นคลอน ผมมองไปที่เบ็ดตกปลาในเบาะหลัง แล้วก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ผมคิดว่าการตกปลาครั้งนี้มันจะไม่มีวันจบลงง่ายๆแน่ นี่มันแค่เริ่มต้น